Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนกดย่อลิงก์นะครับขั้นแรกกดเข้าไปที่ลิงก์นะที่ผมทิ้งไว้นะข้างใต้คลิปนะครับ ก็กดแล้วก็เลือกโคมนะครับ พอเลือกโคมนะ ก็รอสักครู่นะครับ พอมาถึงหน้านี้ให้กดแปลภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วจากนั้นกดยืนยันโดยมนุษย์นะครับ จากนั้นมันจะมาเด้งมาอีกหน้านึงนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ให้กดปิดไปเลยครับ กดปิดไปอ่า อันนี้คือหน้าที่ถูกต้องนะ จากนั้นก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมครับ ปรากฏฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ เลื่อนลงนะ จะเจอคำว่าคลิกที่นี่นะ ก็คลิกไปเลยครับ แล้วอย่าลืมแปลเป็นเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ จากนั้นรอให้หลอดขาวเป็นสีน้ำเงินนะ รอให้มันวิ่งให้มันให้มันเต็มนะ อันนี้คือถูกนะ แล้วก็กด กดเนี่ยคลิกที่ลิงก์เลยครับ ดูลิงก์เลยนะ จากนั้นรอห้าวินะครับ ก็รอให้นับถอยหลังนะครับ พอกดพอห้าวิเสร็จก็กดรับลิงก์นะ มันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่นะ กดปิดไปเลยครับ พอกดแล้วนะ มันจะมาหน้านี้นะ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ โอเค พอมันเด้งอะไรก็ปิดไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ดูนะ ให้ใครกดไฟจราจรก็กดไปนะครับ อ่านี่ที่ที่ผมวงเนี่ย โอเค แล้วกดยืนยันนะ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ แนะนำว่าว่าหน้านี้นะครับ ว่าอย่าไปถูกเลยนะ ยกเว้นฉันไม่ใช่โปรแกรมนะ พอถูกแล้วมันจะเด้งไปหน้าอื่นนะ อย่าไปแตะต้องเลยนะครับ นี่เรารอสิบวิใช่ไหม อย่าไปแตะต้องนะ ก็รอให้มันคูลดาวน์ไปได้ก็ พอถึงศูนย์แล้วขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น จากนั้นเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วกดรับลิงก์ครับ อันนี้มันเด้งมาหน้าอื่นนะ กดปิดไปเลยครับ ก็จะได้หน้าที่ถูกต้องนะ นี่คือนี่ลิงก์ดาวน์โหลดนะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ เพียงแค่นี้ก็ใช้เน็ตฟรีได้แล้วครับ
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.